อ๋อสวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ นี่เอาไมโครมาไว้เลยครับนี่ standby รอเลย ไอ้จมก็ดึงครับ งานนี้ต้องมีจมครับแบบนี้ สไลด์ครับโอ้ นี่ครับมีร่องรอยมาไม่ทันครับสไลด์ลงล่างเลย เจ๊พูดทำไมเลยเนอะ เอามาไฟมาคอย ลากครับ เดี๋ยวรอครับเดี๋ยวรอ เมื่อกี้คันนี้แหละครับเจ้าคุณปูครับ เกือบเหลือแต่ชื่อแล้ว เอ๊ะ สงสัยขาเริ่มอ่อนแล้ว คันเร่งแข็งหรือเปล่าเนี่ย เลยเลยเลยอ่าพอพอพอ เสียดายครับเมื่อกี้ ไม่ได้เห็น ตอนลงครับเมื่อกี้ มาไม่ทันครับโอ้เขาขึ้นก่อน แต่เทสบายครับดินแบบนี้ดินแห้งๆเลย ดันด้วยเจเจครับ โอ้นี่นี่เริ่มแตกแล้ว เริ่มแตกอีกแล้วครับ เหมือนจะเริ่มบางๆนะรถนี่ปกติจะมาทีเลย นี่ครับ เอาให้แบบมั่นใจเลย ถ้าไมโครไปถ้าหกร้อยจมก็ไมโครก็ดึงครับ เหลืออีกตั้งเยอะครับโอ้โห สองวันได้แค่ ห้าเมตร แต่ดินดันไปถึงนู้นแล้วเนี่ย ดินดันไปถึงฝั่งฝั่งนู้นแล้ว เอามาเขือ เดี๋ยวจะให้ลงเลยมั้งครับ ถอยลงเลยมั้งเอาคอนเทนต์สักหน่อย เออ ทำไมขับขี่เขาไม่ให้เปิดประตู ปิดปิดปิดไม่ผ่าน ปิดปิดปิด
อะไร
ทำไมขับขี่เขาไม่ให้เปิดประตูอย่างนี้ปิดปิด
ไม่มั่นใจไง
เอามา
ตัวผมลง
เออมามา นั่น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 ไม่โคอยู่มามา เลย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 มานี่หน่อยซ้ายหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อยเออ เลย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  กลัวอะไรไม่โคอยู่แล้วนะอ๋อพอ ไม่ต้องดับเครื่องไม่ต้องดับเครื่อง จะหักไปไหนแค่นี้แหละ โอ้ ดินก็จะสไลด์มาเรื่อยๆครับมันก็ขยับมาเรื่อยๆ ติดตามคลิปหน้าครับ